บางทีก็แอบสงสัยว่าเราคู่ควรกับความสุขไหม เรา คู่ควรกับรอยยิ้มที่สดใสหรือเปล่า บางทีก็แอบสงสัยว่า เราควรอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขไหม เราควร อนุญาตให้ตัวเองมีรอยยิ้มที่สดใสหรือเปล่า บางทีก็แอบสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่มีชีวิตง่ายๆบ้าง ทำไมเส้นทางที่เราเดินมันถึงดูลำบาก และกระท่อนกระแท่นมาตลอดเลย คำตอบของคำถามนั้นก็คือ คุณคู่ควรกับความสุขนะ พวกเราทุกคน คุณคู่ควรกับรอยยิ้มที่สดใส พวกเราทุกคนก็เช่นกัน ถ้าชีวิตมันไม่เคยง่ายดาย แม้เส้นทางที่เดินจะยากลำบากไปบ้าง ชีวิตมันอาจจะเป็นแบบนั้นเสมอ บางครั้งชีวิตก็พาความสุขและรอยยิ้มของเราไปซ่อนไว้ สักวันความสุขจะหาเราเจอ รอยยิ้มข้างในหัวใจ จะค่อยๆเบ่งบาน ให้เวลากับตัวเองหน่อยนะ
Always fail to pass the test. I'll be damned if I'm leaving without you.